สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WolfWoof Channel พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Kingdom Rush Hero Review กันอีกแล้วนะครับ มาในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวฮีโร่ตัวถัดไปของเรานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นฮีโร่ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ เนื่องจากความเท่และความฮาของฮีโร่ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนนะครับนึกถึงตัวละครตัวหนึ่งในวรรณกรรมของจีนนะครับ เรื่องไซอิ๋วซึ่งจุดเด่นของฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก ราชาวานรแห่ง Kingdom Rush นะครับ Saitam มาดูในส่วนข้อมูล status ของ Saitam นะครับ Saitam นั้นเป็นฮีโร่ที่มีจุดเด่นอยู่ในเรื่องของ status ที่ค่อนข้างจะสมดุลนะครับ เป็นฮีโร่ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสูงนะครับ Saitam นั้นเป็นฮีโร่สายโจมตีระยะประชิด มีจุดเด่นอยู่ที่การโจมตีประเภทกายภาพโดดเด่นมากในเรื่องของการลดพลังการป้องกันของศัตรูนะครับทั้งหมดในแผนที่ และการโจมตีว่องไวด้วยความรุนแรงนะครับ นอกจากนั้นความสามารถเฉพาะตัวของ Saitam ก็คือสามารถเรียกเมฆขึ้นมาขี่ทำให้ Saitam นะครับเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีความคล่องตัวที่สุดภายในเกมตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ Saitam นั้นมี skill อยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 skill ด้วยกันนะครับ เริ่มจาก skill แรกกันก่อนนะครับ skill แรก Spinning Pole skill นี้เมื่อถูกใช้งานนะครับ Saitam จะทำการหมุนกระบองขึ้นมารอบตัวนะครับ สร้างเป็นพายุทำความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดที่อยู่รอบตัวของ Saitam นะครับ การจะใช้ skill นี้นะครับ Saitam จะต้องเจอกับศัตรู 2 ตัวขึ้นไปในรัศมีนะครับ skill นี้นับว่าเป็น skill ที่มีจำนวนฮิตการโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ มีรัศมีการทำลายเป็นวงกว้าง นอกจากนั้นนะครับ ยังเป็น skill ที่โจมตีได้รวดเร็วที่สุดของ Saitam ด้วยนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 ครับเทสุโบะ Storm skill นี้เป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ซึ่งเมื่อถูกใช้งานนะครับ Saitam จะทำการแยกกระบอกออกเป็น2ส่วนนะครับ ก่อนจะระดมฟาดเข้าใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าเป็นเป้าหมายเดี่ยวทำความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับศัตรูนะครับ skill นี้นับว่าเป็น skill โจมตีที่รุนแรงที่สุดของ Saitam นะครับ skill นี้สามารถทำให้ Saitam นะครับจัดการกับศัตรูที่แข็งแกร่งได้ในการโจมตีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ และก็นอกจากนั้นนะครับ skill นี้ยังมีความเร็วในการโจมตีที่ค่อนข้างสูงเอามากๆด้วยนะครับ แต่ว่า skill นี้ไม่สามารถใช้ได้กับศัตรูประเภทบอสหรือว่าศัตรูประเภทมินิบอสนะครับ แล้วก็ skill ที่ 3 ครับ Monkey Palm skill นี้จะเป็นการใช้เทคนิคโบราณนะครับ เมื่อถูกใช้งานนะครับ Saitam จะอัดพลังลึกลับบางอย่างนะครับ เข้าใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าทำให้ศัตรูติด stun และก็รวมไปถึงเป็นใบ้ไม่สามารถใช้ skill ได้เป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ skill นี้เป็น skill สำคัญนะครับที่สามารถใช้ในการขัดขวางศัตรูได้ ความสำคัญของ skill นี้ก็คือการทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill โจมตีพิเศษของตัวเองได้นะครับ skill นี้เหมาะมากครับสำหรับการสกัดศัตรูที่มี skill ประเภทเวท เนื่องจากว่า skill นี้สามารถทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ หากว่าศัตรูที่มี skill พิเศษนะครับถูก skill นี้เข้าไปก็จะเรียกว่าหมดพิษสงไปเลยแทบจะในทันทีเลยนะครับ สกิลที่ 4 ครับ Angry God สกิลนี้ครับจะเป็นการเรียกความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้าเข้ามาใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในแผนที่นะครับสกิลนี้มีผลกับศัตรูทั้งแผนที่นะครับโดยที่สกิลนี้จะทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นตามเลเวลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา 5 วินาทีครับแล้วก็สกิลนี้จะถูกใช้งานก็ต่อเมื่อในแผนที่นะครับมีศัตรูมากกว่า 5 ตัวขึ้นไปนะครับสกิลนี้เป็นสกิลสำคัญนะครับที่ทำให้ Saitam นะครับสามารถไล่ debuff เข้าใส่ศัตรูทั้งแผนที่นะครับทำให้ศัตรูนั้นถูกป้อมของเรานะครับยิงได้อย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็มีข้อเสียนะครับคือเมื่อสกิลนี้ถูกใช้งานนะครับ Saitam จะไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้นะครับจะไม่สามารถโจมตีได้ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ Divine Nature สกิลนี้เป็นสกิล Passive นะครับสกิลนี้จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตของ Saitam ขึ้นมานะครับสกิลนี้เป็นสกิลที่ทำให้ Saitam นะครับสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ลดโอกาสการตายของ Saitam ลงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเทคนิควิธีการเล่น Saitam นะครับ Saitam เป็นฮีโร่สายโจมตีระยะประชิดนะครับ มีจุดเด่นอยู่ในเรื่องของการทำความเสียหายอย่างรวดเร็วและรุนแรงเป็นความเสียหายแบบกายภาพ และการที่ Saitam มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้ Saitam นะครับเป็นฮีโร่ที่เหมาะสำหรับการเล่นสลับเลน เพื่อสร้างความเสียหายและป้องกันในพื้นที่ภูมิประเทศต่างๆนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ สกิล Spinning Pole นะครับเป็นสกิลที่ทำหน้าที่เป็นสกิลเปิดให้กับ Saitam นะครับทำให้ Saitam สามารถจัดการกับเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับสกิลนี้ยังเป็นสกิลที่สามารถใช้โจมตีแบบกลุ่มเพื่อลดจำนวนศัตรูลงได้หลายๆตัวพร้อมกันด้วยนะครับ แต่ในขณะที่สกิล Tetsubo Storm นะครับเป็นสกิลที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวอาจจะเป็นสกิลที่มีความรุนแรงมากที่สุดของ Saitam นะครับ มีประโยชน์อย่างมากในการล้มศัตรูที่มีความแข็งแกร่งช่วยลดภัยคุกคามที่มีต่อฝ่ายเดียวกับเราลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการใช้สกิลนี้นะครับควรเลือกเป้าหมายที่จะโจมตีให้ดีๆนะครับเนื่องจากว่าสกิลนี้มีระยะการ cooldown ที่ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยนะครับ ส่วนสกิล Monkey Palm นะครับจะมีประโยชน์อย่างมากในแง่ของการสกัดความสามารถของคู่ต่อสู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับศัตรูที่มีการร่ายเวทที่รุนแรงหรือมีความอันตราย ด้วยความสามารถในการใส่ debuff ใบ้ให้กับศัตรูนะครับทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้สกิลได้ นับเป็นสกิลเพียงหนึ่งเดียวของ Saitam นะครับที่สามารถทำให้ Saitam นะครับหยุดการร่ายเวทของศัตรูได้อย่างได้ผลชะงักนะครับ และสกิล Angry God นะครับก็นับเป็นสกิลที่มีความพิเศษนะครับที่สามารถส่งผลต่อศัตรูทุกตัวในแผนที่ได้ สกิลนี้ทำให้ป้อมสามารถจัดการกับศัตรูทั้งฝูงได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ยังทำให้ศัตรูที่มีความแข็งแกร่งอ่อนแอลงเป็นอย่างมากนะครับสกิลนี้ยังช่วยชดเชยความเสียหายต่อกลุ่มและยังช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมฝูงศัตรูของ Saitam ได้ดีอย่างด้วยนะครับแต่สกิล Angry God ก็จะไม่ส่งผลกับบอสกับมินิบอสนะครับและรวมไปถึงเมื่อใช้นะครับจะทำให้ Saitam โจมตีไม่ได้ขยับตัวไปไหนไม่ได้นะครับ ในการเล่น Saitam นั้น การเคลื่อนไหวอย่างถูกที่ถูกเวลานั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เนื่องจากว่า skill ส่วนใหญ่ของ Saitam นะครับเป็น skill ที่เน้นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเป็นหลักครับ การเล่น Saitam ที่เหมาะสมที่สุดก็คือการเข้าไปคุกวงในกับศัตรูนะครับ แล้วก็รวมไปถึงถอยออกมาอย่างเป็นจังหวะนะครับ ควรประสานงานกับป้อมในสนามรบให้ดีๆนะครับ เพราะ skill Angry God ของ Saitam นั้น สามารถลดความสามารถในการป้องกันของศัตรูลงได้แทบจะทั้งหมด หากใช้ดีๆนะครับ skill นี้ก็จะสามารถพลิกสถานการณ์การต่อสู้ได้แทบจะในทันทีครับ แต่ Saitam นั้นก็มีข้อควรระวังที่เป็นข้อเสียนะครับก็คือ skill ของ Saitam เกือบทุก skill นะครับมี cooldown ค่อนข้างนาน และหากไม่ระวังในจุดนี้นะครับประสิทธิภาพในการเล่นของ Saitam นะครับอาจจะลดลง และการที่รู้ว่าเมื่อไหร่เราควรปะทะ และเมื่อไหร่เราควรถอยออกมานะครับจึงมีความสำคัญอย่างมาก Saitam นั้นก็ไม่ได้เป็นฮีโร่ที่มีความอึดอะไรมากมายนะครับ อาจจะมี skill โจมตีที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ แต่หาก Saitam ต้องเจอกับศัตรูที่มีความอึดสูงนะครับ และถ้าหากว่า skill โจมตีของ Saitam นะครับยังติด cooldown อยู่นะครับ Saitam ก็แทบจะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ นอกจากการที่เป็นฮีโร่ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างสูงนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Saitam นะครับ ราชาวานรจอมป่วน ที่หากใครชอบตัวละครราชาวานรอย่างเฮ่งเจียในไซอิ๋วนะครับ Saitam ก็จะเป็นฮีโร่ขวัญใจของใครๆหลายๆคนแน่นอนครับ โดยส่วนตัวแล้ว Saitam เป็นฮีโร่ที่มีความเท่และความกวนประสาทรวมถึงความพิเศษในการเล่นมากที่สุดตัวหนึ่งนะครับ หากใครชอบตัวละครราชาวานรอย่างในไซอิ๋วนะครับ ก็ลองหยิบ Saitam มาเล่นดูนะครับ แล้วก็จะพบว่าฮีโร่ตัวนี้ก็มีดีมากกว่าความเท่และความกวนประสาท สำหรับใน part นี้นะครับ ผม นาย Red Wolf กับรายการ WolfWoof Channel ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับ Kingdom Rush Hero Review กันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ